สวัสดีครับ พบกับหมอท็อปซีเคร็ทนะครับใน ไนน์ Ent เด็ดดวง กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับดวงชะตาที่จะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจให้ฟังกันนะครับเหนื่อยยังไงถึงจะรวยเหนื่อยยังไงถึงจะได้ตังค์เหนื่อยยังไงถึงจะได้พบทางออกที่มันถูกทางบางคนเหนื่อยผิดที่เขาบอกว่าเหนื่อยผิดที่ทำสิบปีก็ไม่เจริญนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคนวันทั้งเจ็ดนั้นในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยการใช้แรงงานคุณจะทำงานด้านไหนคุณจะทำงานอะไรที่มันเหมาะและทำให้ปีนี้คุณได้มีพลังและพบช่องทางทางการเงินที่มากขึ้นครับมาฟังกันเลย สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับนิสัยคนวันอาทิตย์รู้อยู่แล้วว่าเป็นคนยังไงอาทิตย์คือธาตุไฟใจร้อนนะครับเป็นคนทำอะไรเด็ดขาดชัดเจนดุเสียงดังห้าวๆดังนั้นคนวันอาทิตย์จึงเหมาะกับอาชีพที่ต้องหนึ่งปกครองคนครับ เอช อาร์ ครับชัดเจนเลยครับตรวจสอบครับหรือถ้าเป็นพนักงานนะครับในบริษัทก็จะต้องทำงานที่อยู่เกี่ยวข้องกับการที่ดูแลกฎ เป็นระเบียบความถูกต้องการตรวจสอบจะดีมากนะครับแต่คนวันอาทิตย์จะไม่เหมาะกับงานด้านการขายเพราะคนวันอาทิตย์จะขายไม่ค่อยเก่งบริการไม่ค่อยเก่งเอาใจไม่ค่อยเก่งงานที่อยู่กับรายละเอียดหยุมหยิมเล็กๆน้อยๆไม่ค่อยดีโดยเฉพาะพวกการเงินพวก marketing พวกที่จะต้องใช้ความคิดสลับซับซ้อนเนี่ยอย่ายกให้คนวันอาทิตย์ทำถ้าเราเป็นคนวันอาทิตย์เราจะต้องทำงานที่จะต้องคุมคนเยอะๆนะครับเป็นหัวหน้าแก๊งเป็นลูกพี่ <laughs> คนอื่นนะฮะลักษณะงานด้านการขายได้ไหมขายได้แต่ได้ไม่เด่นมากนะครับแต่จะดีมากเลยคืองานที่จะต้องทำงานใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ทำงานใกล้ชิดหัวหน้าอันนี้คนวันอาทิตย์จะเหมาะมากๆครับ คนวันจันทร์เนี่ยนะครับงานที่เหมาะกับคนวันจันทร์คืองานบริการเพราะนิสัยของคนวันจันทร์เขาบอกอุปมาเหมือนผู้หญิงใจเย็นรอบคอบเพราะเป็นคนธาตุดินอ่อนตามตำราโหราศาสตร์ไทยนะครับดังนั้นธาตุดินอ่อนก็เหมือนดินเผาที่เราสามารถปั้นเป็นอะไรก็ได้ปรับตัวเก่งดังนั้นเนี่ยงานที่ไม่เหมาะกับคนวันจันทร์เลยก็คือคนที่จะต้องไปคุมคนต่างจากคนวันอาทิตย์อาทิตย์จะชอบควบคุมชอบบังคับทำงานอยู่ในกรอบกฎเกณฑ์แต่วันจันทร์จะอยู่ในกลุ่มของคนที่ไม่ชอบบังคับใคร ไม่ชอบตัดสินใจอะไรถ้าคนเกิดวันจันทร์แล้วไปเป็นหัวหน้าคนจะต้องมีเลขาข้างกายอีกหนึ่งคนเพราะไม่งั้นเขาจะต้องคิดต้องตึกตรองไต่ตองเยอะลังเลตัดสินใจช้าแต่ถ้าเป็นงานด้านบริการงานดูแล งาน service เลขานะครับต้อนรับลูกค้างานประชาสัมพันธ์งานสื่องาน พี อาร์ คนวันจันทร์จะทำได้ดีเพราะนิสัยเป็นคนที่อ่อนโยนใจเย็นปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ง่ายใครด่ามาจันทร์ก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาแต่ในใจนี่ยังเดือดเลยนะแต่นี่คือความสามารถพิเศษของคนวันจันทร์ ดังนั้นงานด้านการขายงานเซลล์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางออกและคนวันจันทร์แปลกมากนะดูนุ่มนิ่มแต่อ่อนโยนนะขายรถขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์ได้ดีมากๆด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นนี่คืองานที่เหมาะกับคนวันจันทร์อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับอาหารก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือลักษณะพิเศษของคนวันจันทร์ว่าจะทำยังไงให้รวยให้เด่นนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคาร วันอังคารเป็นดาวธาตุลมครับทำอะไรรวดเร็วว่องไวนิสัยคนวันอังคารเขาบอกว่าจึงเป็นคนใจนักเลงนะครับบางคนก็บอกเนี่ยแหละคนใช้แรงงานต้องคนวันอังคารจริงๆเขาไม่ได้เป็นว่าต้องใช้แรงงานนะแต่คนวันอังคารเป็นคนขยันทำอะไรรวดเร็วว่องไวทำอะไรเสร็จเร็วทำอะไรดีงานที่ต้องใช้แรง งานที่จะต้องใช้ความสามารถความสนุกสนานงานที่ต้องเจอผู้คนงานที่ต้องเข้าสังคมงานที่เอาใจคนดาวอังคารก็เก่งเหมือนกันนะครับแต่คนวันอังคารจะไม่ชอบทำงานหรือสิ่งที่เขาไม่ถนัดและควรหลีกเลี่ยงคือทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขาย คนวันอังคารไม่ชอบขายไม่ค่อยชอบพูดเยอะเพราะว่าอะไรเป็นคนพูดสนุกเฮฮาแต่พอจะปิดการขายจะเอาเงินปากหนักไม่กล้าขายของนะครับอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ไม่ ที่ไม่ชอบงานบริการที่ต้องเอาใจต้องอยู่กับคนเรื่องมากคนวันอังคารไม่ชอบครับดังนั้นเนี่ยถ้าคนวันอังคารทำงานจะถ้าเป็นงานบริการที่เป็นประเภทพวกงาน service งานช่างงานดูแลที่ระยะสั้นอังคารจะทำได้ดีนะครับงานที่ต้องใช้ทักษะความสามารถพิเศษ เช่นคุณเป็นช่างคุณเป็นตากล้องคุณเป็นช่างภาพคุณเป็นนักดนตรีคุณเป็นนักร้องนะครับงานลักษณะนี้จะเป็นงานสไตล์ของคนวันอังคารโดยแท้เพราะเขาจะเป็นคนที่มี skill ในการทำอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นดังนั้นเนี่ยคนวันอังคารคุณมองกลับมาดูว่าตัวคุณเป็นคนถนัดอะไร คุณคนเป็นคนชอบทำอาหารคุณเรียนเลยเอาให้ลึกแล้วคุณทำคุณเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้คุณเอาดีด้านปลูกต้นไม้ไปเลยคุณเป็นคนที่ชอบอยู่กับงานเอกสารชอบเรื่องราวซับซ้อนชอบการลงทุนชอบอะไรที่เกี่ยวข้องกับการตลาดการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆคุณไปได้เลยเพราะคนวันอังคารจะมีลักษณะพิเศษอย่างว่าเรียนอะไรสามารถใช้สิ่งนั้นได้ทำงานได้อย่างคุ้มค่ามากๆดังนั้นจะไม่จำกัดนะฮะอังคารจะไม่จำกัดว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เท่านั้นทำอะไรได้หลายอย่างแต่ขอให้เป็นสิ่งที่คุณรักและชอบส่วนตัวเป็นพิเศษเพราะคนวันอังคารไม่ชอบให้ใครมาจิกหัวใช้ ถ้าใครทำนะถ้าทำตามหน้าที่ดีมากนะแต่ถ้าจิกหัวใช้เหรอไม่ทำนี่นิสัยคนวันอังคารนะครับดังนั้นภาพรวมอังคารตอนนี้เริ่มดีมากขึ้นนะครับถ้าเทียบกับมีนาเมษายนที่ผ่านมาช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ ดาวมีพลังหยิบจับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอุปสรรคก็น้อยความเหน็ดเหนื่อยก็น้อยดังนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งการวิ่งเข้าหาโอกาสชนเข้ากับโอกาสโอกาสมีเข้ามาทำอย่าเก็บตัวนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสและที่สำคัญนอบน้อมเข้าไว้ อ่ะต่อมาครับคนที่เกิดในวันพุธพุธเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นนักพูดมาแต่กำเนิดเพราะธาตุประจำตัวเป็นน้ำนะครับเป็นน้ำไหลดังนั้นคนวันพุธจึงเป็นน้ำที่สามารถเคลื่อนที่ปรับตัวเข้าอยู่กับทุกสถานที่ทุกทิศทุกทางโดยพื้นฐาน born to be ของคนเกิดวันพุธน่าจะชอบขายของสังเกตได้เลยตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่คุณเป็นนักเรียนอะคุณจะต้องเอาไอ้นู่นไปขายเอาไอ้นี่ไปขายช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาเป็นนักต่อรองแต่คนวันพุธสิ่งที่ไม่เหมาะกับคนวันพุธเลยคืองานที่ต้องใช้แรงงาน พูดง่ายว่าคนคนวันพุธไม่ชอบงานที่เหนื่อย คนวันพุธไม่ชอบงานที่ต้องรับผิดชอบสูงๆ <laughs> อ้าวจริงๆเขาไม่ชอบเป็นหัวหน้าแต่ถ้างานที่เขาต้องไปเจอคนเยอะๆ ต้องปฏิสัมพันธ์ต้องเจอผู้คนแต่ถ้าเป็นทีมเซลล์นี่เขาเป็นนะถ้าเป็นหัวหน้าทีมแบบทีมเซลล์ทีมขายงานที่มันได้เงินพิเศษคนวันพุธจะชอบมากแต่ถ้างานที่แบบว่าต้องเหนื่อยต้องอดทนต้องเคลื่อนที่ต้องขยับไปมาต้องใช้แรงไม่ชอบแต่ถ้างานชี้นิ้วสั่งคนวันพุธถนัดมากนะครับดังนั้นคนวันพุธจึงเป็นคนที่เหมาะกับทำงานด้านการขายนายหน้าขายที่ดินขายบ้านขายรถและเฉพาะโดยเฉพาะงานที่มีคอมมิชชั่นมีเงินพิเศษ โหคนวันพุธทำงานถวายหัวเลยนะครับทั้งงานประเภทนี้นะฮะดังนั้นใครเป็นนายจ้างฟังคลิปนี้อยู่ดังนั้นถ้าคุณจะรับพนักงานที่คุณจะต้องขายของเพิ่มลองหาวันพุธดูนะฮะ ต่อมานะครับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีมา วันพฤหัสบดีบอกอยู่แล้วว่าวันพฤหัสบดีคือดาวครูนะครับนิสัยของความเป็นคุณครูและเป็นดาวธาตุดินที่เป็นเหมือนขุนเขาอันหนักแน่นนี้ความรู้ความสามารถแน่นปึกรู้อะไรลึกซึ้งเรียนรู้ศึกษาทุกอย่างได้รวดเร็วว่องไวแต่ความอดทนน้อย <laughs> คนวันพฤหัสจึงไม่เหมาะกับงานที่ต้องใช้แรงงานงานที่เป็น skill ช่าง นะครับคือถ้าเป็นช่างเนี่ยไม่ถนัดแต่ถ้าเป็น engineer เป็นวิศวกรได้ นะครับ ต่างกันนะคือถ้าให้เขาไปออกเหล็กไปขนปูนไปขับรถยนต์ไม่ขับครับพฤหัสไม่ชอบแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นนักกลยุทธ์วางแผนสอน เอช อาร์ Training นะครับการสร้างคนการให้ความรู้คนนะครับงานบัญชีได้งานข้าราชการดีงานบริการทำได้ นะครับงานการขายก็ดีนี่คือวันพฤหัสเพราะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วรู้ลึกรู้จริงหรือเอามาใช้ได้จริงแต่ขับขีดความอดทนต่ำนั่นเองจึงไม่เหมาะกับงานที่ต้องใช้แรงงานนะครับแต่ดาวพฤหัสช่วงนี้ผมระวังแค่เรื่องเดียวว่าอย่าไปยุ่งกับธุรกิจผิดกฎหมายเพราะโดยเฉพาะดวงของคุณมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับธุรกิจสีเทาการลงทุนเล่นหุ้นมีความเสี่ยงมากๆถึงแม้ว่าคนวันพฤหัสจะเป็นคนที่รอบคอบวางแผนทุกอย่างเป็นอย่างดีไม่ประมาทแต่บอกได้เลยว่าอันตรายมากๆดังนั้นคนวันพฤหัสระวังเรื่องนี้นะครับการงานนะครับที่เหมาะบอกไปแล้วเสริมมาอีกนิดนึง คนวันพฤหัสอยากรวยต้องตรงเวลาคนวันพฤหัสอยากรวยต้องรู้จักแต่งตัวรักสวยรักงามเพราะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนสมถะสบายๆแต่ขอให้มันมีความมีเทรนด์นิดนึงนะครับเรียบร้อยดูดีและสะอาดสะอ้านคนวันพฤหัสถ้าสะอาดคุณรวยแน่นอนนี่เป็นเคล็ดลับเลยนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ครับนิสัยคนวันศุกร์คือคนยิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์ดีนะครับจึงเป็นคนวันศุกร์เป็นอีกหนึ่งราศีอีกหนึ่งวันที่สามารถทำงานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นพนักงานต้อนรับงาน พี อาร์ งานประชาสัมพันธ์งานการตลาดนะครับงานที่ต้องใช้แรงงานก็ทำได้ถึงแม้ว่าจะไม่เก่งมากแต่ก็ทำได้นะครับแต่คนวันศุกร์จะไม่เหมาะกับงานที่จะต้องเขาเรียกอะไรความไม่แน่นอนความลังเลหรืองานกลางคืนคนวันศุกร์จะไม่ถนัดถึงแม้ว่าจะเป็นคนนิสัยสไตล์หลั่นล้าก็ตาม คนวันเสาร์คนวันเสาร์เนี่ยนะครับนิสัยจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆสุขุมขรึมๆ นะครับเอาจริงๆนะในบรรดาคนในวันทั้งเจ็ดเนี่ยคนวันเสาร์ถือว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์ที่สุด เพราะเป็นคนที่เอาเปรียบใครไม่เก่งนะครับแต่นี่แต่คนวันเสาร์จะมีจุดเปลี่ยนอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าโดนเอาเปรียบก่อน มีคนมาหักหลังก่อนแล้วเขารู้แล้วทำบ่อยๆคนวันเสาร์ไม่ทนนะครับเอาคืนสะสมเหมือนกันแต่ถ้าใครที่ซื่อสัตย์ดูแลวันเสาร์ดีคนคนนั้นหัวหน้านายจ้างเป็นคนที่จริงใจต่อลูกน้องมีสวัสดิการมีอะไรให้เงินเดือนน้อยไม่ว่าครับคนวันเสาร์จะยังไงก็ได้ไม่ว่าครับขออย่างเดียวว่าให้ความมั่นคงกับเขาให้ได้คนวันเสาร์จะดีมากดังนั้นคนวันเสาร์ห้ามอย่างเดียวเลยนะคือห้ามทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขาย การเจรจาประสานงานคนกลางต่อรอง วันเสาร์ไม่เหมาะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ให้ข้อมูลลูกค้าในการสื่อสารได้ แต่ถ้าต้องปิดการขายต้องจบการเจรจาต้องฟันธงในเรื่องของการประสานงานการอะไรสำคัญสำคัญอย่าให้วันเสาร์ทำ วันเสาร์จะเหมาะมากคืองานบริการทำได้ไหมทำได้ งานที่จะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้างานด่วนงานเร่งงานรีบโอ้โหถนัดเขาเลยนะครับงานได้ตังค์ได้เงินพิเศษอันนี้ใช้ได้งานที่จะต้องใช้ความซื่อสัตย์นะครับไม่ทุจริตนะครับแล้วก็งานที่จะต้องดูอยู่เกี่ยวกับเรื่องการเงินผมบอกเลยนะวันเสาร์เนี่ยซื่อสัตย์มากขอให้คุณจริงใจกับเขาก็พอในช่วงนี้นะครับดาวประจำตัวก็ถือว่ามีพลังและมีแรงมากนะคนวันเสาร์มันเป็นปีแห่งโอกาสมันเป็นช่วงเวลาแห่งการกอบโกยคนวันเสาร์บอกได้เลยว่าอยากรวยช่วงนี้ต้องขยันต้องอดทนงานหนักขอมาเหอะเพราะคนวันเสาร์เนี่ยจะทำงานหนักได้ดีทั้งงานช่างงานเกษตรงานแรงงานงานอะไรก็แล้วแต่ที่ทนแรงกดดันงานซ้ำซากงานจำเจงานน่าเบื่อแค่ไหนก็ตามเฮ้ยคนวันเสาร์ทำได้เพราะเขาจะสามารถมีความสามารถพิเศษในการหาความสุขกับความน่าเบื่อได้จริงๆไม่เชื่อลองไปถามคนวันเสาร์ดูนะครับ เอาละครับเราจะเหนื่อยยังไงให้ถูกที่เหนื่อยยังไงให้ถูกทางจะทำงานทำอาชีพยังไงให้เหมาะสมกับวันเกิดของตัวเองนี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับแต่ถ้าอยากเจาะลึกให้ลึกไปมากกว่านี้ก็สามารถติดตามได้ที่เพจของ Holo Society หรือกดติดตามพี่หมอท็อปได้นะครับที่ Facebook Page นะครับพี่หมอท็อปศิวทัศน์หรือติดตามนายเอ็นเด็ดดวงเอาไว้นะครับวันนี้นายเอ็นต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ